แม่ปวดขาเดี๋ยวนั่งรออยู่ข้างนอกนะ
ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
แม่ค้าขอคืนของได้ไหม
ของเป็นอะไรคะ
ซื้อของมาเกินงบให้ตังมาพันหนึ่งทอนไปยี่สิบบาท บ้าหรือเปล่า
แต่ปกติอะซื้อแล้วไม่รับคืนนะคะ
ถ้าไม่รับคืนจะเอาตังค์ไหนกินข้าวเหลือตังค์อยู่ยี่สิบบาท จะให้กินพวกเครื่องสำอางพวกนี้เหรอ
คืนก็ได้ แต่ปกติที่ร้านอะไม่ให้ทำแบบนี้นะ แล้วจะคืนตัวไหนบ้างคะเนี่ย
เอาแค่สองอันเนี่ยที่จำเป็น ซื้อของไม่รู้จะคิด คนหาเงินอาจจะตายอยู่แล้ว
สองอันเนี้ยเจ็ดสิบแปดบาท คืนไป เก้าร้อยสองบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เธอจะพาเราไปไหน
งานสถาปนาบึงกาฬครับ
อ๋อ เราจำได้ เมื่อก่อนเรามาตอนที่
ตอนที่เราคบกัน ไปไปเล่นเล่นกัน เดี๋ยวคุณจะได้หายเครียด
มะเหมียวได้อะไรเต็มที่เลยแพงเท่าไหร่ก็จัดไปเลยพี่หลอกเงินยายแก่มาได้แล้ว
พี่ได้มาเท่าไหร่ล่ะรอบเนี้ย
ทั้งเงินทั้งบัตรอยู่กับพี่เพราะว่าพี่กำจัดหมอนี่นิวได้แล้ว
พี่เก่งมากเลยปะเราไปเลือกของกันทางนู้น
เธอปาแม่นๆนะมิทีนเราอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
ว่าน่าสวยนะ
นี่เออ
อยากได้เหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม น่ารัก
ก็ตายแม่น่ารักเหมือนเธอเลยนะ หนูก็น่ารักเหมือนเธอเลย เบิดเดียวกินเจี้ยงขนาดทั้งตัวนี้นะ
ชุดนี้เซ็กซี่เหมือนกับหนูเลย
อุ๊ยบ้า
เอ้า นั่นคุณมาเหมียวเหรอ
อย่าบอกนะว่าเขาสองคนเป็นแฟนกัน
คืนนี้พี่ไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องนะช่วงนี้ต้องไปเอาใจยายแก่ก่อน
ใช้เงินของแม่ฉันเพลินเลยนะ
หมอนี่นิว
คุณเมทิน
ต่อไปนี้เตรียมตัวไปนอนข้างถนนได้เลย เพราะฉันจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดู แล้วพวกเธอก็จะไม่มีใครให้เกาะแล้ว
ผมไม่คิดเลยว่าผู้หญิงสวยๆเป็นคุณ จะเป็นมิจฉาชีพได้ไงอ่ะ
เราเอาคลิปนี้กลับไปให้แม่ดูกันเถอะ อย่าไปเสียเวลาคุยกับโจรพวกนี้เลย
พี่จ็อกเกอร์
เฮ้ยนางหมอนี่นิวนางมันประจน
เย็นนี้ว่างไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวครับ
อืม ไปก็ได้
แม้จะผ่านไปกี่ปี คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะ
ที่เราตัวหอมเพราะเราใช้น้ำหอมวินเซนต์ไง ตอนนี้เราใช้คอลเลกชันวินเซนต์ Holiday มีให้เลือกตั้งสี่กลิ่นน่ะ เดี๋ยวเราฉีดให้นะ ไปไปกันเถอะ
ถ้าผมจะพาคุณไปอ่านหนังสือเล่มเดิม คุณจะว่าอะไรไหม แต่รอบนี้ผมจะ เป็นคนเขียนตอนจบเองครับ
เราไม่ให้เธอเขียน แต่เราสองคนจะเป็นคนเขียนด้วยกันต่างหากล่ะ
ฮะ ขโมยเหรอ เจ๊ขโมยทำยังไงดี เจ๊มีพี่ผู้ชายอยู่ตรงนั้นพอดีให้เขาช่วยจับไหม พี่คะช่วยจับโจรหน่อยค่ะ
ฮะจนอยู่ไหนครับ
อยู่ในร้านนี้ค่ะพี่เขากำลังขโมยของเยอะมากเลยค่ะ
ครับครับ หยุด ทำอะไร
ปล่อยฉันแกจะทำอะไรปล่อยฉันอยู่นี่
เอาอะไรไป
ปล่อยฉันอยู่นี่ฉันมาซื้อของ
เอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้อะไรไปเนี่ย
อะไรของแกเนี่ย
เอ้าไม่เอามาทำอะไรเนี่ยลักของเขาเหรอ
ฉันมาซื้อของมาจับอะไรฉันเนี่ยฉันรีบไปทำงานอยู่
ทำไมไม่ถอดหมวกเม็ด
ฉันรีบไปทำงาน
เอ้าเมียนโจรเลยเนี่ยเข้ามาในร้านเขาเนี่ย
ฉันรีบไปทำงานสายแล้วเนี่ยโอ๊ย
แล้วเอาของใส่กระเป๋าทำไมกระต้าเขามีให้ใช้ให้ใช้
แกไม่เคยเห็นเหรอถุงผ้าลดโลกร้อนอ้าวไปไปคิดเงินฉันจะไปทำงานอะไรนี่บ้าบอจริงๆเลยคนมาซื้อของดีๆก็ว่าเป็นขโมยบ้าหรือเปล่า
อุ๊ย ช่วงนี้สิวเซียนเยอะ แต่ว่าพักหน้าก่อนดีกว่า กันแดดตัวนี้ก็อยากได้ แต่ว่าตังค์ไม่พอ
อุ๊ย ตัวนี้จะหมดแล้วเหรอ เอ้า ใครเอามาไว้ตรงนี้เนี่ย ที่มันอยู่แค่เนี้ย เอามาเสียบตรงที่เดิมก็ไม่ได้ เอ้า กันแดดมาวางอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ ตอนหยิบก็หยิบออกมาได้ แล้วทำไมตอนเก็บไม่เก็บไปที่เดิม
อุ๊ย cushion นามิจัดโปร flash sale อยู่นี่นาคิดตังค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะลูกค้า
เอ้าไหนตรงป้ายเป็นป้าย flash sale นี่คะ
เอ่อพอดีว่าโปรโมชั่นตรงนั้นเริ่มต้นเดือนหน้าค่ะ ไม่ใช่เดือนนี้
มันเริ่มตั้งเดือนหน้าแล้วพี่เอามาขึ้นโชว์ทำไมล่ะคะ
ก็เตรียมความพร้อมไงคะ พอวันที่หนึ่งก็จะได้ขายเลย
แบบนี้ลูกค้าเข้าใจผิดแย่สิคะ หนูก็นึกว่าร้อยสามสิบเก้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรก็ต้องกลับมาซื้อเดือนหน้านะคะ
งั้นก็ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาอันนี้อันนึงค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ้า ลูกสาวอยู่ไหนล่ะ เอาเร็วๆ
ไปแม่เสร็จแล้วแต่เขาจะไม่สงสัยใช่ไหม
สงสัยยังไงถุงเราก็มีแล้ว แสดงว่าเราซื้อแล้วไป
เอ้า ไม่รับอะไรเพิ่มแล้วเหรอคะ
อ๋อ ไม่แล้วค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
มะเหมี่ยวเมื่อวานฉันหยุดเธอไม่ได้เติมของให้ฉันเลยเหรอ
จะเติมได้ยังไงแค่ของฝั่งฉันก็เติมไม่ทันแล้วเนี่ย
จำไว้เลยนะที่หลังฉันจะไม่ช่วยเธอ
ชมพู่ฉันขอยืมไม้ขนไก่หน่อยสิ ทำสิฉันเหรอ
มะเหมี่ยวไม้ขนไก่นะเสร็จยัง
โอ้ยยังใช้ไม่เสร็จเลย ชมพู่ฉันลืมเอาผ้ามาเธอมีไหม
เฮ้ยทำไมไม่รู้จักเตรียม
โยนเพื่อ รถเข็นเธอว่างไหมเอามาให้ฉันยืมหน่อย
เฮ้ยไม่รู้จักเตรียม
เออพี่คะ ไปทะเลาะกันที่อื่นได้ไหม จะเลือกของค่ะ
เออ ทำไมเธอไม่ทำดีๆเห็นไหมลูกค้าจะเลือกของ
เออขอขอโทษค่ะลูกค้า
อะไรนะลูกน้ำจูกระปุกสีชมพูเหรอ กระปุกหนึ่งใช่ไหม โอเค โอเค
ชมพู่เอาลำจูมาเติมหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่นิว
ใช้เปลืองจังเลยแม่เพิ่งซื้อให้อาทิตย์ที่แล้ว แม่ยังหาเงินไม่ค่อยทันอยู่ช่วงนี้ ใช้เปลือง แม่ค้าที่ฉันซื้อไปทำไมมันไม่ใช่น้ำจูอ่ะ
อันนี้มันบุชชี่นี่ ใครหยิบให้คะลูกค้า
ฉันนี่แหละหยิบเองก็หยิบอยู่ตรงที่เดิมทำไมมันไม่ใช่อันเดิม
สินค้าบางทีมันมีการสลับที่อะค่ะ สงสัยน้องย้ายที่มา
ย้ายทำไมทำไมต้องย้าย ฉันเคยจับอยู่ตรงนี้ฉันก็จะเอาอยู่ตรงนี้
บางทีมีสินค้ามาเพิ่มมันก็ต้องขยับมาค่ะ มันไม่แน่นอนหรอกว่าสินค้าจะวางอยู่ที่เดิม คุณพี่อาจจะต้องอ่านดูสินค้าด้วยนะคะ
นี่เธอหาว่าฉันอ่านไม่ออกเหรอ ฉันอ่านออกแต่ฉันรีบแต่ฉันเคยจับอยู่ตรงไหนฉันก็จะเอาอยู่ตรงนั้น
อ๋อใจเย็นๆค่ะคุณพี่ทางร้านต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วต่อไปจะไม่ย้ายอะไรแล้วนะคะ จะให้มันอยู่ที่เดิมตลอดเลยค่ะ
เออ ฉันต้องเสียเวลาขับรถมาเปลี่ยนอีกลูกฉันต้องรีบใช้
อ้าวคุณป้าอยู่คนเดียวเหรอคะ
จ้ะลูก ลูกหลานเขาไปเที่ยวกัน
อ๋อ อยู่คนเดียว แบบนี้ก็เหงาแย่เลยสิคะ
เหงาจ้ะลูก แต่ว่าเขาไม่ให้ไปเขาให้คนแก่เฝ้าร้าน
อยู่เปิดร้านนี่แหละ จะได้ไม่ขาดรายได้ เดี๋ยวหนูขอไปเลือกของก่อนนะคะ เอานี้ค่ะ
เอาอันหนึ่งใช่ไหมลูก ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่จะลูกสี่ร้อยแปดสิบ
เออคุณป้าคะ เมื่อกี้หนูให้ใบพันนี่คะ
เอ้า ให้ไปพันเหรือลูก โทษที โทษที ป้าตาไม่ดี อ่ะลูกทอนเก้าร้อยแปดสิบครบไหมจ๊ะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ เออป้าคะตังทอนไม่ครบค่ะ
เอ้า ป้าให้ไม่ครบเหรือลูก ขาดอีกเท่าไหร่
เนี่ยค่ะ ขาดอีกสองร้อย
ขอโทษลูกขอโทษนะ ป้าตาไม่ดี อ่าเอาไปอีกสองร้อย
โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
มาเที่ยวจอบเที่ยวซอง คอยซ้อมทางเธอ จากมือแรกที่ได้เจอ เธอจังแม่นตาหัก เฮ็ดงานอยู่ไกลกัน แต่บ่เคยทำความรู้จัก ได้แค่เฮ็ดตามสูตรของคนละแอบมักทุก
ผมเห็นป้ายรับสมัครคนสวนครับ
ใช่จ้ะพอดีหลังบ้านเจ๊อะรกมากเลย น่าจะมีงูอยู่ประมาณสิบตัวแล้วตอนเนี้ย
งูมีพิษไหมครับเจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้ก็จะให้เธอไปดูนี่แหละ งั้นเอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเลยละกันนะ
ขอบคุณครับเจ๊
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ของเจนิวทุกคน พอดีเจ๊อะเห็นเขาเดินอยู่ข้างทางนะคะ แล้วน้องเขาน่าสงสารมาก เจ๊ก็เลยชวนน้องมาทำงานด้วยกัน ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะอัพลงโซเชียล
โอ้ทำไมรกจัง น่าจะมีงูนะมั้งนี่
ร้อนจัง สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคน เจ๊ก็ซื้อข้าวแล้วก็น้ำหวานมาให้น้องมิทีนนะคะ เพราะว่าเห็นน้องอะถางหญ้าตากแดดคงจะเหนื่อยน่าดู เจ๊ยิ่งเป็นคนที่สงสารซะด้วยสิ ขยันแบบนี้เจ๊ว่าจะให้ค่าแรงสักพันหนึ่ง ทุกคนว่าน้อยไปไหมอะ
โอ้พันหนึ่งเลยเหรอ
โอเค อัพโซเชียล เจนิวคนดีคนเดิม อ่ะ มิทีน
ขอบคุณครับเจ๊ ผมกลับก่อนนะครับเจ๊
นี่จ้ะสองร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่พันหนึ่งเหรอครับเจ๊
บ้าเหรอ นั่นฉันถ่ายอัพโซเชียลเฉยๆ ใครจะมาจ้างวันละพัน เธอบ้าหรือเปล่า
ผมได้สองร้อยห้าสิบเองนะครับ
เจ๊ให้วันละสามร้อยห้าสิบ ก็หักค่าข้าวค่าน้ำเธอตอนเที่ยงนั่นไง ที่เจ๊ซื้อให้อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ฟรีเหรอครับ
จะบ้าเหรอ เธอนี่ก็คิดได้ยังไง ที่จริงนะมันร้อยยี่สิบเลยนะ ค่าข้าวค่าน้ำอ่ะ แต่ว่าเจ๊ลดให้เหลือร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ